12 นาฬิกากระทรวงพลังงานจัดกิจกรรมรณรงค์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าสู้วิกฤตพลังงานที่ถนนสีลมแนะวิธีใช้พลังงานอย่างประหยัดคาดหากทุกภาคส่วนช่วยกันปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นในช่วงที่มีความต้องการสูงสุดจะช่วยลดไฟฟ้าได้710 เมกะวัตต์ต่อวัน 12:30 น.โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นแถลงวันนี้โดยประณามเกาหลีเหนือกรณีที่ขู่ว่าจะโจมตีฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นและระบุว่าพฤติกรรมการยั่วยุใดๆของเกาหลีเหนือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างที่สุดและรัฐบาลญี่ปุ่นอยู่ในขั้นตอนเตรียมพร้อมสูงสุดเพื่อดำเนินมาตรการที่จำเป็นในการรับมือ 13 นาฬิกากรมควบคุมมลพิษตรวจคุณภาพอากาศในจังหวัดภาคเหนือพบปริมาณฝุ่นละอองไม่เกินมาตรฐานมีเพียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่พบหมอกควันเกินค่ามาตรฐานโดยวัดค่าได้160 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 13:30 น.กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าสรุปเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และบางส่วนของจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2556 เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ 57 เหตุการณ์มีผู้เสียชีวิต 33 รายและบาดเจ็บ 99 ราย 14 นาฬิการัฐมนตรีมหาดไทยจารุพงษ์เรืองสุวรรณบอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้ามาแก้ไขไม่ใช่แก้แค้นและการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เพื่อแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้ถูกต้องเพราะรัฐธรรมนูญปี 2550 ไม่มีรากฐานจากประชาธิปไตย